MacBook Air M1 ในปี สองพันยี่สิบห้า ยังไหวอยู่ไหม ใช้งานมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง อัปเดตมามากกว่า สี่ ปี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าเจ้า MacBook Air M1 ยังน่าซื้ออยู่หรือเปล่า สเปคคร่าวๆกันบ้างครับ เจ้ารุ่นนี้เนี่ย ซี พี ยู เนี่ยคือ Apple M1 นะครับ แปด core จี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ เจ็ด core RAM เนี่ยอยู่ที่ แปด กิก แล้วก็ เอส เอส ดี หรือว่าความจุเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก Mac โอ เอส ล่าสุดเนี่ยเป็น Mac โอ เอส Sequoia ในปี สองพันยี่สิบห้า สรุปสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะไปดู detail ก็คือว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยยังไหวอยู่ ถ้าใครเนี่ยใช้งานทั่วไปใช้งานออฟฟิศธรรมดา สามารถใช้งานได้แบบลื่นๆเลยครับ แต่ว่าใครเนี่ยทำงานโปรหน่อย มี multitasking ตัดต่อแบบ โฟร์ เค ทรี ดี rendering หรือว่า multitask ต่างๆเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยก็ยังแอบหน่วงๆเล็กน้อย ไม่สามารถเปิดหลายๆแอปพร้อมกันได้นะครับ MacBook Air เนี่ยยังคงโดดเด่นและก็เสถียรอยู่มากๆในปีนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเจาะลึกกันบ้างว่าถ้าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยราคามือหนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่บ้าง แล้วราคามือสองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ มือหนึ่งเคลียร์สต็อกเนี่ยยังมีขายอยู่บ้างนะครับ อยู่ที่ราคาประมาณสัก สองหมื่นสามพัน ไปจนถึง สองหมื่นห้าพัน แต่มือสองเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยเขาเย้ายวนมากๆครับ บางคนเนี่ยได้ราคาเจ้า MacBook M1 เนี่ยหมื่นปลายๆก็มี หรือว่า สองหมื่น ต้นๆไม่ถึง สองหมื่นสองพัน เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ MacBook M1 ครับถือว่าทนมากๆเพราะเขาไม่มีพัดลมไม่มีฮาร์ดแวร์ซับซ้อนแบบ Intel นะครับ เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็จะเสียแล้วก็พังได้ยากมากๆนะครับ แถมสรุปง่ายๆก็คือว่าเจ้ารุ่นนี้ทนทานเป็น MacBook Air M1 แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวๆในโหมดออฟฟิศเลยครับ มาต่อกันที่ประสิทธิภาพในปี สองพันยี่สิบห้า กันบ้างนะครับ เมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าสามารถใช้งานออฟฟิศได้ง่ายๆ เรามาเริ่มการใช้งานแบบ Daily Use กันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำเอกสาร ท่องเว็บ ดู YouTube ใช้โปรแกรม Office ต่างๆเนี่ยลื่นแบบลื่นหัวแตก ทำงานได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยครับ หรือว่าเราจะวิดีโอคอลเปิดแท็บหรือว่าเปิด Chrome เนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยก็ยังเอาอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยเปิดแท็บเยอะๆแบบนี้นะครับ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ แท็บเนี่ยเครื่องเนี่ยก็อาจจะมีอาการหน่วงบ้างเล็กน้อยนะครับ มาที่งานระดับกลางกันบ้างครับ หรือว่างานพวก Creative Work เนอะไม่ว่าจะเป็นสายแต่งรูป สายตัดต่อ หรือว่าการตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค รุ่นนี้ก็ยังสามารถทำได้นะครับ ใครที่เป็นสายแต่งรูปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lightroom Photoshop เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยยังไหวนะครับ สามารถใส่ไฟล์ใหญ่ๆได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ RAW แบบ ห้าสิบ เมกเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ใครเป็นสายตัดต่อวิดีโอแบบ Full เอช ดี เนี่ยสบายๆเลยครับ มากันที่การตัดต่อแบบ โฟร์ เค กันบ้างเนาะ ถ้าใครอยากใช้ โฟร์ เค แล้วฝืนนิดนึงเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ แนะนำให้ตัดต่อแบบ proxy file มากกว่าเนาะก็คือเป็นไฟล์ยิบยิบย่อยๆจะต่อมาแล้วค่อย render เป็นไฟล์แบบ Master โฟร์ เค เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ หรือว่าใครเนี่ยอยากตัดต่อ โฟร์ เค หรือว่าเป็นงานของตัวเองจริงๆเนี่ยก็กระโดดไปใช้ Windows ที่สเปคเนี่ยสามารถรองรับ โฟร์ เค ในราคา สัก สองหมื่นห้าพัน ก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ ถ้าสมมุติเราจำลองครับว่าวันนี้เรามีคุยกับลูกค้าในการส่ง brief งาน graphic design ของเรามา หนึ่ง ตัวใช่ไหมครับ เรากำลังจะเข้าซูมเพื่อจะคุยกับลูกค้า แล้วเราก็เปิด Photoshop ในการตรวจกราฟิกเราไปด้วย แล้วเราก็ซูมกับคุยกับลูกค้าไปด้วยใช่ไหมครับ และเราเนี่ยก็ยังจะต้องเปิด Chrome ในการหา reference ใหม่ๆเผื่อลูกค้าบอกว่าต้องการแก้วกาแฟแบบนี้มากกว่านะคะคุณเติ้ลพอเราเปิดหลาย ๆ แอปพร้อมกันแบบนี้ใช่ไหมครับ มันก็เริ่มมีความหน่วงบ้าง ถ้าเราจำเป็นต้องใช้จริง ๆ นะครับ ในกรณีเคสนี้เนาะเราเนี่ยสมควรปิดแอปทุกอย่างให้หมดไม่ว่าจะเป็น Chrome หน้าต่างที่ไม่ได้ใช้ หรือว่าเปิด ไลน์ หรือว่าเปิด TikTok อะไรก็ตามแต่เนาะปิดให้หมดแล้วเหลือแค่ สาม แอปนี้ไม่ว่าจะเป็น Chrome Zoom แล้วก็ Photoshop เพื่อให้เครื่องเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น creator สาย TikTok หรือว่า Shorts กันบ้างครับ ว่าตอนนี้คนทำ TikTok หรือว่า Shorts เยอะเนาะถ้าตัดแบบ Full เอช ดี เครื่องนี้สบายเหลือๆ ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าใครเนี่ยต้องเป็นงานแบบ โฟร์ เค เนาะเครื่องนี้เนี่ยอาจจะหน่วงเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังพอตัดแบบ โฟร์ เค ในการลง TikTok ได้เนาะหรือถ้าใครรู้สึกว่าโหไม่มีปัญหาพี่มันมันไม่ลื่นปื๊ดเลย อาจจะแนะนำเป็นแบบ Windows เนาะหรือว่าเราหาคอมที่มันตั้งโต๊ะในราคา สองหมื่นห้าพัน มันก็ยังสามารถตัดได้ แต่ถ้าใครไม่ใช่สายแบกในการแบก Windows ไปทุกที่เนาะแนะนำนะครับ iPad Gen สิบเอ็ด ที่เรารีวิวไปแล้วคลิปก่อนหน้านี้นะครับ iPad Gen สิบเอ็ด เนี่ยสามารถตัดต่อแบบ โฟร์ เค ได้นะครับ ไปดูคลิปก่อนหน้าได้เลย มากันที่เรื่องแบตเตอรี่แล้วก็พลังงานกันบ้างครับ เจ้ารุ่นนี้เนาะใช้งานยาวๆได้ หกถึงแปด ชั่วโมง ถ้าใครต้องขึ้นรถไฟฟ้านะครับ สามารถชาร์จให้เต็มแบกเจ้าเครื่องนี้ออกมา สามารถทำงานได้ในเวลาทำงานเลย แล้วใครเป็นสายคาเฟ่อยากจะไปคิดงานวันนี้ ฉันจะต้องไปนั่งคาเฟ่ชิคๆเผื่อมีรูปนั่งคิดงาน ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างวันอยู่แล้ว ใช้ได้เต็มสูบเลยครับ ต่างจาก Windows บางรุ่นด้วยซ้ำเพิ่มเติมนิดนึงครับ ใครที่ใช้ Windows แล้วอยากให้มันจ่ายไฟเต็ม แล้วก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพเนาะต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลาในการใช้ Windows แต่ว่าตระกูล Mac ทั้งหมดนะครับที่เป็น Mac M ทั้งหมด M1 เอ็ม ทู เอ็ม ทรี เอ็ม โฟร์ เนี่ยไม่ต้องเสียบแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับ สรุปจุดแข็งของ MacBook M1 ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็คือเจ้ารุ่นนี้เนี่ยเสถียรแล้วก็ลื่นสามารถใช้งานทั่วไปได้อย่างดีแบบยกนิ้วให้เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยแบตเตอรี่อายุการใช้งานแบตเนี่ยสามารถใช้งานแบตรุ่นนี้เนี่ยได้ยาวๆ ห้าถึงหก ชั่วโมงต่อการชาร์จเรียกได้ว่าพกเครื่องเดียวออกไปทำงานนอกสถานที่ได้เลยครับ ที่สำคัญเครื่องนี้เนี่ยเงียบสนิทไม่มีเสียงรบกวนจากพัดลมนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยใช้ Mac Intel มาเราจะได้เสียงเวลาแบบใช้งานหนักมันจะมีเสียงพัดลม รุ่นนี้เนี่ยไม่มีใช้งานได้ยาวๆ และมีคนถามว่าพี่ซื้อ MacBook M1 ในปีนี้พศนี้เนี่ยมันยังสามารถใช้งานต่อได้ยาวๆหรือเปล่า ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเราอัพล่าสุดเป็น Sequoia สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้ว และรุ่นนี้ก็ยังสามารถอัพได้อีกประมาณสัก สอง รุ่นในถึงปี สองพัน สองศูนย์สองเจ็ด แต่ถ้าถามว่าแล้วมันอัพต่อไม่ได้พี่หลังจาก สองศูนย์สองเจ็ด ยังใช้ได้ไหม ยังใช้งานต่อได้ใหญ่ประมาณสัก สองถึงสาม ปี เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับ ข้อจำกัดนิดนึงครับที่สัมผัสได้นะรุ่นนี้เนี่ยแรมแปดกิกเนี่ยอาจจะตึงมือไปนิดนึงสำหรับคนที่เปิดหลายๆแอปพร้อมกันเหมือนที่บอกไปนะ เปิด Zoom เปิด Chrome เปิด ไลน์ เปิดทุกอย่างพร้อมๆกันเนี่ยอาจจะหน่วงเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกบริหารจัดการดีๆว่าจะเปิดแอปอะไรบ้างเนาะรุ่นนี้เนี่ย เอส เอส ดี สองห้าหก ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการเก็บไม่ว่าจะเป็นไฟล์ต่างๆ หรืออะไรที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยสามารถ export ไปที่ external hard disk เราก็ได้เนาะแล้วก็ให้เครื่องเราเนี่ยสามารถรองรับในการใช้งานปัจจุบันได้ อีกอันหนึ่งก็คือพอร์ตน้อยครับมีแค่ สอง พอร์ตเท่านั้นเองก็คือ หนึ่ง และ สอง อันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราชาร์จอันนึงเนี่ยแล้วอีกอันหนึงเราต่อจอหรือว่าใช้แบบว่าตัวเสียบเนาะก็อาจจะทำให้แบบไม่มีพอร์ตแล้วแต่ไม่ใช่ปัญหาซื้อพอร์ตมาต่อแยกก็ได้ สรุปนะครับ MacBook Air M1 เจ้าเครื่องนี้เนาะเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานแบบพื้นฐาน basic ก็คือใช้งานพวก creative task หรือว่า daily use task เนี่ยง่ายๆ สบายๆ เหลือๆ แล้วก็รองรับในการใช้งานได้ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ สองพันสามสิบ สามารถใช้รุ่นนี้ได้ยาวๆ แต่รุ่นนี้นะครับ อาจจะต้องบริหาร manage ในการเปิดแอปพลิเคชันนิดนึง บางคนเนอะหวังใจซื้อ Mac มาแล้ว แล้วเราซื้อ M1 เป็นตัวเริ่มต้นของตระกูล M เนอะโอ้โห เปิดแท็บใหญ่เลย เปิดแท็บเมล เปิดแท็บ YouTube เปิดแท็บอะไรอย่างนี้ บางครั้งเครื่องมันก็หน่วงบ้าง มันต้อง manage จัดการนิดนึงนะครับ manage นิดนึง ดูแลหน่อย ซื้อเขามาแล้วก็ manage จัดการหน่อยนะครับ ไม่ใช่ซื้อมาว่าโอ้โหใช้ Mac แล้วจะทำยังไงก็ได้ ไม่ได้นะครับ ทุกอย่างต้องดูแลเหมือนกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าใครมองหาราคามือสองเนี่ยมีร้านไหนแนะนำสนใจ คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ Future Trends Review ไปแล้วครับ สวัสดีครับ